สวัสดีครับ พาชมกระต่ายอีกแล้วครับ จะพาเบิงอาการดีใจของกระต่ายนะครับเนาะ นี่ครับเล่นกันสนุกเลยครับ แต่ก่อนจะเลี้ยงไว้ในกรงนะครับเนาะ อันนี้ปล่อยครับเขาก็รู้สึกว่าได้เล่นเล่นครับ สังเกตตรงไหนครับอาการ <laughs> อ่ะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับเชื่องครับ เพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยนะครับเนาะ นี่ครับ แล่นน้ำกลนเลยครับ <laughs> สิบสามตัวครับทั้งหมดครับ มาครับ เดี๋ยวรอมาทั้งพี่ <laughs> เราจะน้ำน้ำก้นดีครับ อยากเชื่องทุกตัวครับ โอ้ครับ ถาดนี้ไว้ใส่อาหารครับ อาหารไว้ถ้าเสริมยามแลงนะครับเนาะ กลางเว้นก็กินพวกนี้ครับ พวกใบกล้วยครับ ใบกล้วยหญ้าหรือว่าอย่างพวกสิสิวางไว้นะครับเนาะ ใบไม้ครับ แต่ตอนนี้บ่สนใจกินครับ พอดีเห็นผมเข้ามากะสิอยากเล่นน้ำข้นนะครับเนาะ ครับ อยากเล่นน้ำข้นเอาเอา <laughs> เดี๋ยวมาเอ็มมาไหมครับ ไปไหม มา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 อ่านครับ มามาบ่มาแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> มาเร็ว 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 นานครับ อันนี้ผมมาเลี้ยงไว้อยู่ต่างจังหวัดครับ พอดีมาให้ยายเราเบิ่งไว้ถานะครับเนาะ ปล่อยเลี้ยงร่วมกันไว้ซ้ำใหญ่ครับ เดี๋ยวคันใหญ่ขึ้นก็สิกั้นให้กว้างขึ้นอีกนะครับเนาะ อันนี้เอามาไว้แบบชั่วคราวก่อนครับ ใส่สังกะสีกั้นไว้ครับ หินหินหิน <laughs> เก็บก้อนหินออกครับย่างยาก กินใบไม้กินเกือบ อ่าเก็บมาสังเกตเก็บมาให้กินนี่สิกินทุกอย่างครับใบไม้ครับ <laughs> แลนสแลกแลนสแลก ดีใจหลาย เอาเอาเอา นั่งเบิ่งกับเพื่อนดีครับนั่งเบิ่งนะครับเนาะผู้มักนะครับเนาะผู้บ่มักกะธรรมดาครับ ใบกล้วยนี่กินดีครับใบกล้วย ใบไผ่ครับใบไผ่ก็กิน ใบเตยหญ้ากินทุกหญ้าครับ ถ้าหญ้าก็เอามา พึ่งไว้ให้หมาดๆกันครับเอามาให้กินนะครับเนาะ เฟียงก็เอามาไว้ครับข้างหลังนี่ครับเฟียง ขึ้นเล่นที่กองเฟียงผมได้ครับยังพ้นบ่อยู่ <laughs> ขี้ดื้อครับ <laughs> ตอนนี้พากันกินแล้วบัดนี้ พากันกินพากันกินแล้ว แล่นเล่นเมื่อยก็จะพากันนอนครับหาหม้องเย็นๆนอนครับเนาะเพราะว่า อ่าข้อดีการที่เราบ่ได้ขังใส่กรงเขาก็คือ เขาจะหานอนหม้องที่มันเย็นนะครับเนาะที่มีร่มครับ สังเกตเบิ่งหม้องนี้จะมีบักม่วงต้นหนึ่งครับ ใต้ต้นบักม่วงแล้วก็มีอ่าหลังคาบ้านชายคาบ้านนะครับเนาะฝั่งหนึ่งครับ แต่ส่วนมากชอบหม้องนี้ก็จะบ่ค่อยถูกแดดปานใดครับเพราะว่ามีมีบ้านบังแล้วก็มีต้นบักม่วงนะครับเนาะ อึ๊บมาเบิ่งใกล้ๆครับ ครับเขากำลังกินครับนี่ กินใบตองครับ ใบตอง ใบมักซิดานะครับเนาะ ใบมักซิดานี่ก็ แก้ท้องเสียได้ครับ สังเกตเบิ่งผมเก็บ หาเก็บเอาในในเฮือนนี่นะครับหม้องใดมีก็เอามาให้กินครับใบไผ่ใบหยังแหน่นะครับเนาะ ใบสะเดาที่ว่าขมๆเนี่ยผมลองเก็บมาให้กินก็กินได้ครับ ถ้าเขาแบบ นิ่งๆแล้วเขาก็จะกินครับเนี่ยประมาณว่าเริ่มบ่สนใจแล้ว ที่แรกเขาไม่ไม่เพิ่นสิดีใจนะครับนอกจากเล่นน้ำครับ แล่นมาหา ตอนนี้เริ่มจะ แข่งกันกินแล้วบาดนี้ <laughs> ตัวหนึ่งครับ โอ้สองตัวชมวิวครับ ปึ๊บโน อยู่บนหิ้งครับ อาการแบบฟิลมาก เพลินมากครับ ห้อยเขากัดกินครับ ไปอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมึง ใบกล้วยครับ หมุนไปเลยครับกิน เอาเอา ใบกล้วยดูสังเกตมันจะมากมากชอบมากครับ น่าจะแซ่บกว่าหมู <laughs> กินเพลินเลยใบกล้วย เอามาหมุนขากันอยู่นี่แหละ ซุ่มนี่กินใบไผ่ครับ ว่างๆกับพามาชมนะครับเนาะพอดี ผมถ่ายคลิปนี้เก็บไว้ครับก่อนจะขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพนะครับเนาะ หลังจากเทสคอกแล้วก็ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ครับ มักเป็นพิเศษเลยใบกล้วยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกำลังใจนะครับเนาะ ไปแล้วครับชิ้นนี้ครับ